สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มากิ๋นข้าวตวยกั๋น วันนี้ทำป๋าทู ป๋าทูมันทรงเครื่องน่า วิธีทำก็มีทำหื้อผ่อตะกี้นะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นป้อแม่ปี้น้อง โอ้โห ถ้าได้กิ๋นข้าวเก๊านี่จะกิ๋นได้นักพ่อง นะ ป๋าทู ป๋าทูมันสั่งมาจากในเพจ ของลำอยู่ตี้คนมัก แล้วลำบ่ลำอยู่ตี้คนทำนะเจ้า ป๋าทูมัน เจียวหอมแดง ใส่อันกระเทียม เจียวหอมแดง เจียวกระเทียม บ่ใส่พริกนะเจ้า แม่เต้านางกิ๋นพริกบ่ได้ เหมาะ อร่อย ป๋าทูเก็มดีๆ นี่เองนะเจ้า ข้าวฮ้อนๆ สุกแล้วกิ๋นเลย อร่อย เฮ็ดค่อยทำไปอะ AI หันเฮา เฮาก็ผ่านเนาะ AI เปิ้นหันเฮาก็บ่ผ่าน ใส่หอมแดงนักๆ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ ป๋าทูเก็ม เจียวหอมแดงใส่อะ เหมาะขนาด แซ่บ อีสานเปิ้นจะว่าแซ่บนะ แต่คนเหนือเปิ้นจะว่าลำขนาดนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง อีสานเปิ้นว่าแซ่บแซ่บ อันนี้ก็ลำลำ ตี้นี่เจ้า เผาป่ากั๋นขนาดนัก เผาควันกุควันกุ้ม ไปตางใดป้อบ่ได้ หายใจ๋ปอเป๋นหวัดเป๋นไออะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง คนเหง้ามันตึงเหง้า บ่ใจ้เหง้าบ่ได้นะ จัดเหง้าอีกกำอะ เปิงใจ๋เพจของปี้สาวสองปัน ออกมา ว่าหื้อคนเผาป่า เผาหาป้อมันหยังปะล่ำปะเหลียหื้อ จาดเหง้านี่เนาะ เหง้าบ่ปอเจ้า จาดเหง้าเหมือนกั๋นนะ เผาเอาจ๋นปอแบบ เขาบ่ฮู้ใผเผาอะเจ้า แต่วันนั้นป่าไม้เปิ้นไปเจอ เห็นข่าวออกนะ ไปเอามดแดงนะ ฮู้สึกในคลิปในติ๊กต็อกอะ เปิ้นไปเจอก่ำลังเผาพอดี ได้มดแดง โอ้ ไฟลุกจะหลุดจะหลุม เปิ้นจับได้พอดีนะ ในติ๊กต็อกเห็นมานั่นนะ ว่าเงิน แต่คนทั่วประเทศเปิ้นโดนปัญหาจะอี้ อย่างข้าเจ้าแม่เจ้านางอะ เลือดกำเดาไหลทุกวันเลย เป๋นหวัดหายใจ๋บ่ออก ควันกุควันกุ้มเจ้าป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยออกมานอกนี่เดี๋ยวมากิ๋นข้าวตี้ห้องครัวนี่นะ เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วเจ้า อยู่บ่ได้ ขนาดอยู่ในบ้านต้องใส่แมส ลำขนาดป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะ จ่มไปตวย อู้กั๋นไปตวย ลำ ลำขนาด ได้ใส่บะเขือส้มตวยนะ เหมาะ แมวก็ฮ้องกิ๋นข้าว แมวจรตังนั้นเนี่ย เลี้ยง ดูมัน เสี้ยงก้าปลาทูวันละ 45 บาท
อันนี้ขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นกองแล้ว อันนี้มา เห็น มาลูกมาเลยแล้ว
พอเนาะ กิ๋นนัก
มานินมา เร็ว นินมา นินมา
ข้าวก็ 10 บาท มันจะเสี้ยง ข้าว 10 บาทกิ๋นสามมื้อ ไปก่อนนะป้อแม่ปี้น้อง พบกั๋นใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปบ่ฮู้ว่าจะเยียะหยัง ก๋ายกับข้าวอะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ฮู้จะทำหยัง เพราะกิ๋นหยังกับเปิ้นบ่ได้ กิ๋นยำกิ๋นแซ่บๆ อะหยังยังเปิ้นบ่ได้แล้ว ก็เลยต้องกิ๋นของแบบนี้ ไปก่อนเน่อป้อแม่ปี้น้อง สวัสดีเจ้า